แล้วถึงไอ้คำว่ามรณะนี่มันหมายความว่าพรืออาจารย์
มรณะก็มันหมายความว่าแต่งงานนะลูก
อ๋อ เฮ้ย ผมได้มรณะทีอาจารย์นะ ตั้งแต่เกิดไม่เคยได้มรณะเลย
เฮ้ย กูก็ประชุมเพลิงให้
จะลูกไปกับพวกพี่ๆ สามคนเหล่านี้เขาเป็นใครเลยเจ้าคะ
ก็เป็นศิษย์วัดเขาลูก มาอยู่นานแล้ว
แต่หนูยังไม่รู้จักเลยอะ
งั้นไปคุยกันก่อนนะลูก
ค่ะ สวัสดีนะคะคุณลุง
ใจไม่แรงอะน้อง อยากพี่เลยกันลุง อยากลุงพ่อ
เรียกยังไงถึงจะขานจะพูดล่ะคะ
เรียกพี่น้อง เรียกพี่เลย
พี่ทำไมผมขาวอะ
อ๋อ คนเราอ่อนหรือแก่เราอย่ามาแลกันแต่สีผมแหละ แต่เลือดลมดอกพี่ทองสมบูรณ์ เข้าใจไหม ใครได้เป็นกิ๊กแล้วจะไม่เสียหลักอะ เพราะพี่จะเน้นหนักแต่เรื่องจึงจักปูนๆ อะ ปนแล้ว เรี่ยวแรงยังแข็งสมบูรณ์ ยังปูนๆ ในตึงตานี่ อันแน่ในปะนั้นแน่
สรุปไว้เรียกพี่เลยคะ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วอะ
ถามใครครับ
คุณนั้นอายุเท่าไหร่
ในบัตรประชาชนมัน 18 ครับ
ทำไมอ่อนจังล่ะคะ
คือตั้งแต่ทำบัตรรุ่นแรกพี่ไม่เคยต่อบัตรเลย
ทำไมอะ
ขี้คร้านแก่ ต่อทีแก่ทีคร้านบ้านเสียเวลา
พี่ทองนี่แก่หรือเปล่า ก็ผมหงอกอะ
คือพี่ไม่ใช่หงอกน้อง ผมที่ว่าขาวนี่ คือพี่ไปซื้อครีมทาหน้าขาวมาใช่ไหม
ครีมทาหน้าขาว
ครับ
ไปทาที่หัวเลยครับ
ไม่ใช่ทาที่หัว แต่ว่าพี่เห็นทาแต่หน้าเลย ถึงพอนอนหัวมันผลัดหมอน พอหัวผลัดหมอนถึงครีมมันไหล เข้าใจไหม ไหลมันเหลือออก ครีมไปอยู่ที่หัวหมด
จึงหัวขาวใช่ไหม
ครับ
ไปซื้อมาแต่ไหนลูกครีมทาหน้าขาว
ซื้อมาแต่เฮเยนนะ
ที่ไหนก็
เฮเยน
ตรงไหนล่ะเฮเยน ฉันไม่รู้จัก
เฮเยนที่เขาเปิด 24 ชั่วโมงนั้น แต่มอนปล่อยไม่เออ เขา
เรียกเซรุ่มไม่เซรุ่ม มันเซรุ่มนูยาที่ดูเลย ไอ้โตกำลูเป็นกัน โยปานนั้นนายโตไม่รวยเลย นายโตมาเรียนในวัดศึกษาวิชาความรู้นำพาไปป่าต้นลงนะ
อันนั้นอาจารย์ผมรับเนี่ยตัวนั้น
ปล่อยตามเลยที่ลูกว่าสัจจังคืออะไร สัจจังคือป่าสงวน สัจจัง
มันไม่เข้าใจเปรต คำว่าสัจจังมันหมายถึงสัจจะใช่ไหมอาจารย์
อันในลูกสัจจะ
ครับ
ถึงสัจจะคืออะไรลูกนายทอง คือกลุ่มออมทรัพย์ครับ ทำได้ได้กันได้กับกูเคยดีว่าเคยกันนะ กันเลี้ยงเลยโบแก่ตายโหงเลยเปรตนั้น ผมมาจริงกูรอตำรวจตัว ทำในใจอะ เข้าใจไหม ต้องได้ไหมนายโต เพื่อที่ฉันใกล้พอได้ไปช่วยตรวจช่วยเลย ราดหน้าจีนเป็นไหม ราดเป็น เคยราด หัวดอย แต่วันที่ไปคลอง ราดหน้าจีนนี่มันจะไปราดตรงกลางคลอง ราดหน้าจีนว่าพรือ มายำ ไอ้แล้วก็แค่มายำแล้วก็ มายำวุ้นเส้นเยอะ มายำภันเต มายำภันเต วิ่งปลุ้งวิ่งปลุ้งไม่ตกใจก็ยา ซอยติดสระเดก็สิว่า เฮ้ย ไรบ้า เปรตเปรต
งานการไม่ทำไอ้เพี้ยน
แม่ทำงานไม่ทำบุญไม่ทำสร้างแต่กรรม คอยไอ้โต หันวันนี้ไปรบกับพ่อท่านอยู่ในวัด ข้ามาวัดนาพรือมารบท่าน รบไซ มันจะรบไอ้นั้นเรารักกัน รักกัน ไซ ควรพาคั่วแกงคั่วไหล พาแกงคั่วไหลมาถวายพ่อท่าน ในวัด พาแกงไหลมาถวายพ่อท่าน พามาสองถุงตึบๆ ใส่จัน พ่อท่านนั้นพอเห็นกูหิ้วจันแกงไหล ร้องเพลงธันวาขึ้นเลย ร้องธันวา
โยมจะให้ฉันหรือไม่ให้ฉัน แกงคั่วไหลหรือเปล่า ขูดมาขาวๆ รูดมาขาวๆ แกงใส่พร้าวไหมเอ่ย อย่ามาทำเฉย อย่ามาทำเฉย แกงถึงเคยไหมเนี่ย นี่มันปลาไหลหรือว่างูหนาม